ล้างสิ่งชั่วร้ายและอัปมงคลทั้งปวง เทพพาหนะของพระอีสานมีนามว่าโคนนทิหรือโคอุสภราช มีรูปลักษณ์เป็นโคเพศผู้ สีขาวปลอดบริสุทธิ์ไม่มีสีอื่นปน โคนนทิวันที่สี่ระมาดหรือแรดโดยอำเภอบ้านกรวด โดยนายอำเภอเอกวัฒน์พวงประโคนในอำเภอบ้านกรวด ระมาดหรือแรดเทพพาหนะของพระอัคนีเทพเจ้าประจำ
The deity of southeast directions and the god of fires. He is the medium for sacrificial rituals.
ศิวะปุราณะระบุว่า พระศิวะและพระแม่อุมาเป็นผู้ได้ประทานพรให้พระเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งยักษ์และทรัพย์สมบัติคชสีผสานสิงห์คชสาร เหิมเหี้ยมหานรอนรานจันไรสิ้น คอยคุ้มปก พระกุมารหรือพระขันธกุมารเป็นโอรสของพระศิวะและพระแม่อุมา ถือเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามผู้ปราบอสูร เป็นเทพนักรบที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ คัมภีร์ปุราณะกลั่นมหิมา หกหน้าเทวาทัตหัตถา ถเลิงหลังมยุรภา หนาดพนาวสินศก
Procession six.
ขบวนที่เจ็ดนาคราช โดยอำเภอละหารทราย จัดขบวนโดยนายเทพนมสมเสมอนายอำเภอละหารทราย นาคราชเกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรม จะต้องอัญเชิญพระวรุณเพื่อประทานให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารมีความเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ดี นาคราช
Procession seven, the Naga, be representatives from Lahan Sai district. Naga is the figure of Varun or Virun.
ขบวนที่แปดม้าหรืออาชาในอำเภอละหารทรายโดยนายเทพนมสมเสมออำเภอละหารทราย ม้าหรืออาชาในเทพพาหนะของพระพายเทพเจ้าประจำทิศและสายลมที่เป็นทิพยวายุคืออากาศ ม้าที่เป็นเทพพาหนะนั้นเป็นผู้ทรงอิทธิฤทธิ์มีความรวดเร็วที่สุดแห่งหมู่มวลสรรพสัตว์ทั้งปวงสามารถเหาะเหินเดินอากาศเปี่ยมไปด้วยความสง่างามและองอาจเคลื่อน
And storms. He has powers to control seven winds, immense powers, and swiftest of all creatures. It can fly through the air, exuding elegance, moving swiftly, befitting the figure.